เมื่อคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะตอบตัวเองได้ทันทีว่า คุณสามารถที่จะลาออกจากงานแล้วกลับมาทำเกษตรอยู่บ้านได้ไหม หากในระยะเวลา สอง ปี คุณได้เงินจากการทำเกษตรน้อยมากหรือไม่ได้เลย คุณจะสามารถอยู่ได้ไหม แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ได้ครบ สาม ปีนะครับ คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงถึงจะมีรายได้ อันนั้นไม่น่าห่วงครับ คนที่ทำเกษตรครบ สาม ปีแล้วอยู่รอดได้ คนนั้นคือเขามองเห็นช่องทางในการทำเกษตรขั้นเริ่มต้น อมองเห็นช่องทางในการทำเกษตรขั้นต่อยอดที่จะสร้างรายได้ อาจจะขายท่อนพันธุ์ ขายผลผลิตในสวนทำออนไลน์ มีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วขายของได้แล้ว นั่นคือขั้นต่อยอดนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้คุณฟังแบบนี้ว่า การทำเกษตร ขั้นเริ่มต้น ไม่ใช่การหาเงินนะครับ แต่การทำเกษตรขั้นเริ่มต้นคือการลดการใช้จ่ายเงินที่คุณหามาได้ นั่นคือการปลูกอยู่ปลูกกินปลูกใช้ซะก่อน ผมนึกถึงผมถึงได้ถามทุกคนว่า คุณสามารถที่จะอยู่ได้ไหมหากไม่มีรายได้จากการเกษตรเลยในช่วง ระยะเวลา สาม ปีแรก เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่ระยะ หนึ่ง ปีแรก คุณลองผิดลองถูก คุณอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ อาจจะไม่ได้เงินเลยจากการทำเกษตร หนำซ้ำคุณยังต้องเสียต้นทุนออกไปอีก ใจความสำคัญที่ผมจะบอกคุณก็คือ การเริ่มทำเกษตรคือการลงทุนก่อนครับ คือการลงทุนก่อน ลงทุนทั้งเวลาทั้งร่างกาย แล้ว รายได้การตอบแทนกลับมาในช่วงแรกแทบจะไม่มีเลยครับ หรือน้อยเลย หรือน้อยมาก ยกเว้นได้อยู่ได้กินนะครับ มันจะต่างอะไรถ้าเกิดคุณทำงานประจำแล้วเอาเงินมาทำ เอาเวลาว่างจากการทำงานมาทำในช่วงแรก นะครับ ช่วงสร้างก่อนที่มันจะมีรายได้ กับ คุณมาอยู่ที่บ้าน แล้ว ทำงานอย่างอื่น กรีดยาง ปลูกผักขาย ที่อาจจะไม่ได้ผลก็ได้ ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ทำงานหนักครับ ใช้แรงกายแรงใจเยอะมากครับ มันเหนื่อยเพื่อแลกกับเงินที่ปริมาณใกล้เคียงกัน แล้วเอามาทำ เอามาลงทุนทำเกษตรตรงนี้ มันต่างกันอย่างเดียวครับ คือคนที่มาอยู่บ้านคือได้ดูแลใกล้ชิดหน่อย กับคนที่ทำงานประจำ อยู่ต่างถิ่น อาจจะมีเวลาดูแลน้อยหน่อย แต่เราสามารถปรับได้นะครับ คนที่มีเวลาน้อยอยู่ทำงานประจำ ก็ ปรับเปลี่ยนปลูกพืชที่เขาไม่ต้องการความดูแลเยอะนะครับ ส่วนคนที่อยู่บ้านเขาก็ได้เปรียบหน่อย ในเรื่องเวลาที่จะต้องมาดูแลเขาก็สามารถปลูกพืชที่ต้องการความดูแลเยอะครับ การเกษตรไม่ใช่ต้องปลูกผักขาย ไม่ใช่ต้องเอ่อ เลี้ยงกบเลี้ยงไก่อะไรแบบนั้นนะครับอันนั้นคือขั้นที่เรามาอยู่บ้านเราสามารถทำได้ก่อนที่เราจะมาอยู่ล่ะ ต้นไม้ ปลูกปีเดียวไม่โตนะครับสำหรับคนที่มีงานประจำคุณอาจจะ ทำงานได้เยอะทำเงินได้ ห้าร้อยพันบาทต่อวันหรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วคุณจะมาอยู่บ้านแล้วเสียเวลามาตัดหญ้าเองทำไมครับคุณจ้างคนได้ครับ วันละไม่กี่ร้อยบาทคุณจ้างเขาได้ครับหรือเหมาก็ได้คุณไม่ต้องเหนื่อยแรงด้วย เผลอๆคุณทำงานแล้วคุณแบ่งเงินมาจ้างคนงานแล้วคุณยังเหลือตังค์อีก นะครับ ถ้าเกิด คุณอยากจะประทับใจสร้าง สร้างความประทับใจชั้นทำ เวลาว่างครับเวลาว่างมาได้ครับตัดหญ้าไม่เกินสามวันหรอกคุณก็มาทำได้ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับช่วงแรกอย่าเพิ่งมาครับ ทุนสำคัญมากในการทำเกษตรนะครับใครบอกเงินซื้อเวลาไม่ได้ อ่าถ้าเกิดคุณไม่มีเงินคุณต้องเพาะต้นทุเรียน เพาะจากเมล็ดเอายอดมาเสียบ รอให้ต้นกว่าต้นจะโตสูงขนาดหนึ่งปีคุณใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เป็นปีใช่ไหมครับแต่คุณมีเงินห้าร้อยบาทคุณไปซื้อต้นที่สองปีได้ละ ต้นสามปีพันบาทนั่นคือเงินซื้อเวลาได้กี่ปีครับซื้อเวลาได้หลายปีเลยเงินซื้อเวลาได้นะครับ ครับไม่แนะนำให้ลาออก ไม่แนะนำให้ลาออกจากงานมาทำเกษตรอยู่ดีนะครับ จนกว่า ผืนเกษตรของคุณจะพร้อมที่จะทำรายได้ให้คุณ เพียงพอที่จะ เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้แล้วค่อยมาครับนั่นคือความสุข คุณเห็นผมปลูกป่าไหมครับหลายคนเห็นผมปลูกป่าอาจจะอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมจะบอกผมจะบอกทุกคนนะครับว่า ปลูกป่าสี่ไร่เนี่ยไม่กี่วันหรอกครับ ลางานมาปลูกก็ได้ ตัดหญ้า จ้างคนงานมาตัดได้ครับมันไม่ได้ตัดทุกวันหรอกปีหนึ่งอย่างมากก็สี่ครั้งสามครั้งแล้วแต่ฝนนะครับ แล้วแต่หญ้าในแปลงด้วย รอให้ต้นไม้คุณเติบโตครับคุณแวะมาชมก็ได้ วันหยุดเทศกาลก็มาครับ